วันนี้จะมารีวิวกระเป๋า Alpaka Flight Pouch Pro ผ้า X-Pac กระเป๋า Flight Pouch Pro นะก็อย่างที่ทุกคนอาจจะรู้จักกันอยู่แล้วว่าเป็นกระเป๋าสำหรับใส่ของกระจุกกระจิก หรือว่าใส่ของสำหรับเดินทางเตรียมขึ้นเครื่องอะไรแบบนี้ ซึ่งเดิมเนี่ยเขาออกเป็นผ้า Asoflux ส่วนใบนี้เป็นผ้า X-Pac เรามาดูเปรียบเทียบเนื้อผ้ากันดีกว่า อันนี้นะจะเป็นผ้า X-Pac ส่วนใบนี้จะเป็นเนื้อผ้า Asoflux ซึ่งเป็นรุ่นเดิม ผ้า X-Pac เนี่ยเขาจะมีความเนื้อเงากว่า เป็นลายข้าวหลามตัดสี่เหลี่ยมแบบนี้ ส่วน Asoflux เนี่ยเขาจะเป็นตารางเล็กๆสี่เหลี่ยมแบบนี้ พูดถึงความพรีเมียมเนี่ยก็มีความรู้สึกว่าผ้า X-Pac เนี่ยเขาจะดูมีความแพงมีความพรีเมียมมากกว่า เพราะว่าเขามีความเงาสวยนะก้าวว่าตัวนี้ แต่ส่วนอันนี้ก็จะเป็นอีกสไตล์หนึ่ง ทีนี้เนื้อผ้าของทั้งสองใบเนี่ยมันต่างกันยังไงใช่ไหมผ้า Asoflux กับผ้า X-Pac เนี่ยผ้า Asoflux นะรุ่นเดิมเขานะก็คือตัวผ้าเขาอะจะเป็นโครงสร้างเดี่ยว คือเขาจะไม่ใช่ผ้าหลายชั้น หรือที่เรียกว่าผ้าลามิเนตแบบ X-Pac ตัว Asoflux เนี่ยเป็นผ้าโครงสร้างเดี่ยวคือผ้าชั้นเดียว เขาจะมีการเคลือบกันน้ำที่ด้านนอก เป็นการกันน้ำแบบ weatherproof อ่ะก็คือกันละอองฝนกันอะไรอย่างเงี้ยได้ แต่ไม่ใช่แบบน้ำเยอะๆ โดนแช่นานๆอะไรแบบนี้ และน้ำหนักของผ้า Asoflux เนี่ยเขาจะเบากว่าผ้า X-Pac และสุดท้ายก็คือผ้า Asoflux เนี่ยเขาจะรีไซเคิล ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ส่วนผ้า X-Pac เขาจะเป็นผ้าลามิเนตก็คือผ้าหลายชั้น เป็นผ้าโครงสร้างหลายชั้น ที่เขาจะมีผ้าด้านหน้าผ้าด้านหลังใช่ไหมแล้วก็มีชั้นกันน้ำแล้วก็มีชั้นที่เรียกว่าช่วยคงความเสถียรของเนื้อผ้าไม่ให้ผ้ามันย้วยหรือบิดงอ ก็คือเป็นเกรดระดับ Pro Outdoor ก็คือว่าคงทนมาก แล้วก็ย้วยยากมีความเป็นทรง และที่สำคัญก็คือผ้า X-Pac เนี่ยกันน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย เพราะเขามีชั้นฟิล์มกันน้ำและผิวด้านนอกเนี่ยเขาก็มีการเคลือบกันน้ำด้วย ทีนี้ทั้งสองอันเนี่ยเขาก็จะ character ต่างกันชัดเจน ถ้าสมมติว่าใครต้องการความแข็งแรง เรารู้ตัวแล้วว่าเราอ่ะจะไปที่ที่สมบุกสมบันน่ะก้าวว่าก็เลือก X-Pac แต่ถ้าเกิดว่าเรารู้ว่าเอ้ยเราเดินในเมืองเราเป็นแบบแนว urban เราไม่ได้ค่อยได้ไปไหน เราก็อยู่ง่ายๆ ใช้ชีวิตในเมืองก้าวว่าตัว Asoflux ก็ได้ เพราะว่าเขาก็มี character ของเขาอย่างที่บอกคือมันจะมีความน้ำหนักเบา มันก็จะไม่เป็นภาระเท่าไหร่อย่างนี้นะ แต่ว่า X-Pac เขาจะมีน้ำหนักขึ้นมาอีกสักหน่อยหนึ่ง ทีนี้ถัดมาเดี๋ยวเรามาดูฟีเจอร์กระเป๋ากันว่ามันใส่อะไรบ้าง ตัวซิปของเขานะเป็นซิป วาย เค เค Aquaguard ส่วนตัวจับซิปเนี่ยก็จะเป็นเชือกพาราคอร์ดที่มีความคงทนเป็นเชือกที่ใช้ในอุตสาหกรรมทหารนะ เพราะฉะนั้นเราก็มั่นใจได้เลยว่ามันจะสามารถใช้งานกันได้ยาวๆเลย กระเป๋า Flight Pouch Pro เนี่ยนะเขาก็จะมีช่องที่เราเห็นเห็นกันอยู่ก็คือช่องหลักถูกไหมแล้วก็มีช่องด้านหลังที่เนี่ยก็เก็บพาสปอร์ตเอาไว้เล่มหนึ่งอย่างนี้ เก็บไว้ด้านหลังแบบหยิบเร็วๆ ส่วนด้านในนะ อ่ะเขาจะเป็นซิปสองทางอย่างนี้นะ ก็คือเราจะลูดทางไหนก็ได้เลยแล้วแต่ที่เราถนัดเลยอ่ะใส่พาสปอร์ตเข้าไปอีกหนึ่งเล่ม แล้วก็ก็ใส่ตัวนี้เข้าไป ใบขับขี่สากลสองใบ แล้วก็โทรศัพท์ iPhone สิบหก Pro Max ใส่เคส และตรงกลางที่เป็นสีดำๆตรงนี้เป็นช่องใส่บัตรที่มี อาร์ เอฟ ไอ ดี Protect บัตรหนึ่งใบใช่ไหมบัตรสองใบ และอีกด้านหนึ่งนี่ก็มีใส่บัตรได้อีกสองใบเนี่ยหนึ่งใบสองใบนี่ใส่บัตรเข้าไปทั้งหมดสี่ใบในช่องตรงกลางตรงนี้ ตรงด้านหน้าของกระเป๋าเขาจะมีช่องใส่ของสองช่องแบบนี้ก้าวก็เอามาใส่หูฟัง AirPods แล้วก็ลูกอมนะมันก็ใส่อะไรก็ได้นะที่มันมีปริมาตรนิดนึงก็ได้ช่องนี้มันมีความหลวมๆอยู่เหมือนกันไม่ได้แนบมาก ถัดมาช่องที่ติดกับผนังเนี่ยมันจะมีช่องซิปอยู่ตรงนี้ก้าวก็เลือกที่จะใส่เงินไว้ สมมุติเราไปใช้ชีวิตอยู่ airport ใช่ไหมเราก็ต้องพกเงินสดไว้ด้วยเนี่ยก้าวก็ใส่เข้าไป ห้าพัน เป็นช่องซิปแบบไม่อยากให้มันประเจิดประเจ้อก็ใส่ในช่องซิปเอาไว้แบบนี้แล้วก็รูดซิปปิดไว้ แล้วมันก็ใส่เหรียญได้ด้วยไงสมมติเราเอาแบงค์ไปแตกเราก็ใส่เหรียญเข้าไปในช่องนี้ได้ด้วย ช่องมันอ่ะจะมีความหลวมเหมือนกันเนี่ยไม่ได้แบนมากใส่เหรียญเข้าไปได้ด้วยนะแล้วเราก็รูดซิปปิดเอาไว้ แบบนี้ เพราะฉะนั้นก้าวคิดว่ากระเป๋า Flight Pouch Pro ใบนี้เป็นกระเป๋าที่เราสามารถใช้ชีวิตอยู่ใน airport ได้เลยก่อนขึ้นเครื่องนะเพราะว่าเก็บของได้ค่อนข้างครบเลย ทีนี้มาดูการสะพายเขาอะจะมีสายสะพายข้อมือมาให้ เราก็เอาใส่ข้อมือแบบนี้ได้ เท่านั้นยังไม่พอ เขามีสายสะพายไหล่ด้วย มาให้สองแบบเลย คืออยากสะพายแบบไหนเลือกใช้ได้ตามใจชอบเลยค่ะ เขาก็ให้สายสะพายมา เป็นสายที่แบบปรับได้ด้วยนะ วิธีถอดสายออกก็ง่ายมาก กดปุ่มตรงกลาง ดัน หลุด ทีนี้เราจะใส่เปลี่ยนสายใช่ไหมแล้วก็ใส่สายใหม่เข้าไป แปะลงไปกลึกเนี่ยได้ละอ่ะอีกฝั่งหนึ่ง ก็จะเป็นสายสะพายไหล่เรียบร้อยสะพายไหล่แบบนี้ได้เลยก้าวเป็นคนถนัดสะพายไหล่เดียวแบบนี้ก็สะพายไหล่เดียวได้หรือว่าถ้าใครรู้สึกว่าฉันชอบการสะพายแบบ cross body เราก็ปรับสาย ให้มันยาวหน่อยแล้วก็คล้องแบบ cross body ได้สั้นยาวอะไรปรับได้หมดเลยนะก้าวสูงหนึ่งร้อยหกสิบสองเนี่ยหรือว่าอาจจะมาไว้ด้านหน้าแบบนี้อ่ะอยู่กับตัวปลอดภัยไม่ไปอยู่ข้างหลังหรือใครแบบชอบชอบไว้ข้างหลังใส่แจ็คเก็ตทับก็ได้นี่ เป็นอย่างนี้ แล้วก้าวว่ามันเบาด้วยเนี่ยใส่อัดอัดของเข้าไปก็ยังรู้สึกว่าโอเคไม่เป็นภาระไม่เป็นส่วนเกินอ่ะเดี๋ยวให้พี่ฉิมมาลองสะพายให้ดูอันนี้นะพี่ฉิมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกเซนก็สะพายออกมาเป็นแบบนี้สวิงมาข้างหน้าอ่ะหรือจะสะพายให้มันเป็นแบบสลิงหน้าก็ได้แบบนี้หรืออยากปลดล็อกสายก็ทำได้ง่ายๆแบบนี้เลยเดี๋ยวมาลองสะพายแบบซ่อนในเสื้อแจ็คเก็ตดูว่าเป็นยังไงนะสมมุติว่าไปประเทศที่น่ากลัวมากเลยกลัวการโดนปล้นมากเราก็อยากจะสะพายซ่อนเอาไว้ในเสื้อให้ดู low profile ให้ไม่รู้ว่ากระเป๋าเงินเราอยู่ไหนก็สะพายแบบนี้เอาเสื้อแจ็คเก็ตทับไปเลยได้แบบนี้ซ่อนไว้ดูไม่โดดเด่นทีนี้เราอยากจะถอดวางโต๊ะอ่ะก็ปลดสายง่ายๆแบบนี้เลยสะดวกมากไม่ต้องถอดเสื้อเรามา test กันน้ำกัน นะไหลออกหมดน้ำเป็นหยดๆแบบนี้ สมมติว่าเราปัดปัดฝนโดนฝน นะเนี่ยปัดออกไปแล้วไม่ซึมยังไม่ทันซึมเอออันนี้ดีอันนี้ดีถ้าใครนะชอบกระเป๋าใบนี้สามารถมาช้อปปิ้งได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท iLoveToGo ดอท คอม สแลช ช็อป หรือถ้าใครถนัด Shopee Lazada TikTok Line Shopping ก็พิมพ์ search ชื่อร้าน I Love to Go ได้เลยหรือถ้าใครอยากจับกระเป๋าอัลปาก้าตัวเป็นๆสามารถไปลองได้ที่ร้านอัลปาก้าเมกะบางนาชั้นสองร้านอัลปาก้าเซ็นทรัลลาดพร้าวชั้นสามร้าน Urban Active เซ็นทรัลลาดพร้าวชั้นสามร้าน Urban Active ที่เดอะพรมนาดชั้นหนึ่งและร้าน Urban Active ที่เซ็นทรัลพระรามสามชั้นสองแล้วก็ร้าน The Gadget Pack ที่เซ็นทรัลเวิลด์ชั้นสี่เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ